สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับร้านสาระ DeeDee Channel นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับในการแก้ปัญหานะครับเครื่องพิมพ์ Canon G2010 นะครับมันขึ้น E60 นะครับเห็นไหมครับ E60 นะครับ ปัญหาของ E60 ก็คือ นะครับอาจจะมี น้ำหมึกนะครับของเรานะครับที่มันระดับลดและมันน้อยนะครับมันต่ำนั่นเองนะครับ จากเครื่องนี้นะครับเพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่า หมึก สีเหลืองนะครับระดับหมึกมันน้อยนะครับเครื่องมันก็เลยเตือนนะครับเตือนเป็น E60 นะครับ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องตกใจนะครับมันไม่ได้มีอะไรมันแค่เตือนเฉยๆนะครับว่าหมึก น้ำหมึกของเรามันน้อยนะครับ ก็ให้เราเติมหมึกนะครับแต่วิธีการแก้เบื้องต้นนะครับมาดูนะครับว่าเราจะแก้ปัญหายังไงนะครับ ง่ายๆครับให้เรากดปุ่ม black หรือ color ก็ได้นะครับปุ่มใดปุ่มหนึ่งนะครับกดค้างไว้5วินาทีนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะกดแล้วนะครับ 1 2 3 4 5ประมาณนี้นะครับแล้วเครื่องก็จะทำการ ปรับให้มันเป็นเลขหนึ่งเหมือนเดิมเห็นไหมครับไฟตรงนี้ก็จะหายไปเมื่อกี้ไฟตรงนี้ติดอยู่นะครับตัวนี้ก็หายไปแล้วนะครับเราก็ใช้งานได้ปกตินะครับเพียงแต่ว่าเพื่อนๆจะต้องไปเติมน้ำหมึกนะครับให้มันอยู่ในระดับที่ อย่างน้อยก็ครึ่งหนึ่งนะครับอย่างน้อยก็ให้อยู่สักประมาณครึ่งหนึ่งขีดตรงกลางตรงนี้นะครับ อันนี้ของผมก็เริ่มหมดแล้วนะครับทั้งสองนะครับทั้งสีดำแล้วก็หมึกสีก็ เริ่มจะหมดแล้วนะครับก็เดี๋ยวไปเติมหมึกนะครับเพื่อที่จะให้เครื่องมันไม่ฟ้อง E60 อีกนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการแก้ปัญหา เครื่องพิมพ์ Canon นะครับ G2010 นะครับขึ้น Error E60 นะครับ ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์แล้วก็ กดติดตามนะครับร้านสาระ DeeDee ด้วยนะครับขอบพระคุณที่รับฟังและรับชมนะครับคลิปจากร้านสาระ DeeDee ของเราขอบพระคุณมากครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ